มีเด็ก มาหา มาทำไมกันเนี่ย พ่อแม่จะว่าไหมเนี่ย ถือขนมคนละซองเลย ไอ้หอมเขาลุกคุกคาน เธอบอกมันระวังลวดนะ ถือขนมใครมาคะคุ้นๆ <laughs> แล้วมากันทำไมเนี่ย ฮะ มากันทำไม แล้วมึงเล่นกันเสร็จแล้วไงเกมอ่ะ
เสร็จแล้ว เบื่อแล้ว เธอจะเข้าไงอ่ะ
มึงก็โมดมาสิ
ลวดมีไฟปะ
มี
เข้าไงอ่ะ
<laughs>
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
มึงก็โมดมาสิ
ระวังข้างหน้ามีลวด
มึงก็อ้วนจังเนาะ
ตรงนี้มีลวด ก้มไปหน่อย
ก้มมาหอมก้มมา ไม่ต้องทำอย่างนี้ก้าหรอกก้มมา เออ
มันก็อยู่ทางนั้นก็ได้
เออจะอยู่ตรงน้ำไม้แล้วแต่
เย็นดีตรงนี้
นู่นไปนั่งเปนู่นเปล่าหรือยังไงไปคนเดียว <laughs> ไปกับพี่ก้าก็ได้ไปนั่งเปน่ะ
อ้าวไปไหนอ่ะหอมนั่งเป ระวังโดนลวดนะหอม
อะไรอ่ะ
ดูเหี้ย ตรงไหนลมมั่ง
เนี่ยอย่างเงี้ยร่มนั่งอย่างนี้นี่
นี่วัวนะ
ไม่ตายหรอก
มึงมอดไปได้โอ้โหไม่ได้สูงอะไรเลย
ก็หลังๆเหมือนวัวมันก็รู้แล้วนะว่ามันโดนลวดไม่ได้ไงพ่อ
วัว รู้
เคยแบบเราไม่ต้องน็อกเราก็แบบมันเห็นแล้วมันก็คงไม่
เอาเหมือนกัน
เอาเหรอ
มีเด็กมา
ทำไมต้องการมาแล้วตรงนู้นอ่ะตรงเนี้ย ประตูแล้วไม่เห็น
ก็อยู่ตรงนี้กันเนี่ย
ก็วัวมันอยู่ตรงนี้ไงมันก็เลยไปนั่งกันตรงนู้น ใช่ไหมตอนแรกวัวมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เห็น
อ๋อเหรอ
กูเห็นมึงปั่นจักรยานแล้วก็ถือหมวกสีเอ้ยถือร่มสีชมพูอยู่ แล้วก็เรียกหอมหอมอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นอ่ะ
อะไร
ตรงนายงามหอมหอมมึงแย่อะไรกันก็ไม่รู้
ไม่หอม
แล้วกูบอกอะไรกันมึงไม่ได้ยินไง
แล้วมันปิว ไม่หอมไม่ได้ยิน ก็ได้ยิน
แล้วเขารู้ป่ะเดี๋ยวมึงมากันเนี่ย
รู้ ก็ได้สิ
คนเดียว
ยายค่ะ
วัวอยู่ไหนวะนะ
ก็เดินวน
ไม่เอาเบ็ดมาตกปลาด้วยอะปะ <laughs> หาเรื่องอีกแล้ว ใครมา มึงปิด ข้างหน้ามัน